ชาวราศี ตุลครับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็ อะไรที่เราใช้และเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับ เรื่องแรกครับเราโฟกัสเรื่องเงินได้นะครับ ดามไปทิ้งน้ำหนักให้มีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะ ต้องบอกนะยี่สิบห้าพฤศจิกาถึงวันที่หนึ่งธันวานะครับฉะนั้นชาวราศีตุลจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองมีเกณฑ์สำเร็จทำอะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภวาสนามีเกณฑ์สำเร็จทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบางทีนะมีไอเดียใหม่ๆที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ หยิบจับขยับขยายในช่วงนี้ได้นะฮะก็โอเคเลยนะ ในสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่ มันจะมีดาวพระจันทร์นะฮะโคจรทับนะครับ มันก็มีคนช่วยเหลือหรือว่า พระจันทร์คืองานนะครับแล้ว มันเป็นงานที่ทำแล้วมีความคืบหน้านะครับ ดาวจันทร์มันเด่นเพราะฉะนั้น ช่วงสัปดาห์นี้พยายามรีบเคลียร์รีบทำรีบจัดการ หรือมีเรื่องที่ต้องติดต่อเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นะฮะ ลงมือทำในช่วงนี้ได้ครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะฮะ ข้อดีของคนราศีตุลในช่วงสัปดาห์นี้คือเรื่องของเงินทอง เรื่องของการพูดคุย เรื่องของการทำงานอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษก็ทำได้ทำได้ดี ทำได้สำเร็จ แล้วก็เรื่องของการไหว้วานให้ใครช่วยนะฮะก็มีเกณฑ์สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะช่วงดาวมันเด่นเรื่องของเงิน การแก้ปัญหาเจรจา การทำงานเชิงรุกหรือแม้แต่การตัดสินใจนะครับนี่คือจุดเด่นของช่วงสัปดาห์นี้เลยนะฮะฉะนั้นโฟกัสเรื่องของเงินและผลประโยชน์ได้นะครับหรือเรื่องที่อยากคุยได้นะฮะ ประการต่อมานะครับเรื่องต้องโฟกัสผมดูนึกถึง ช่วงนี้ดาวเกี่ยวข้องกับการสังคมมันเด่นนะครับ สังคมมันก็ บางคนเดินทางก็เดินทางดีครับบางคนถ้ามีโอกาส อยากจะ ทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับที่อยากจะ เอางานไปคุยนะกับ คู่ค้าเรานะหรือว่า จะเอาเรื่องส่วนตัวนะครับบางทีอยากจะทำงานอะไรใหม่ๆ ก็ไปคุยกับคนที่เราต้องการให้ช่วยเหลือก็ได้นะฮะมันก็เข้าสังคมกันนะคือคุยกับผู้ใหญ่ หัวหน้าผู้บัญชาหรือ ใครที่เรานับถือศรัทธานะครับจะให้เขาช่วยคือมันมีคนที่ช่วยเหลือรอช่วยเหลือเราอยู่ข้างนอกนะครับก็มีนะฮะ ก็เรียกว่าช่วงอย่างนี้ไปนะครับ บางทีจำเป็นต้องให้ใครช่วยเหลือก็พูดคุยได้ ดาวประจำตัวของเราคือดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์แห่งเสน่ห์นะฮะฉะนั้นเสน่ห์ที่นี้ เราก็อย่าเพิ่งมองแบบเสน่ห์แต่ความรักความใคร่อย่างนั้นนะฮะมันเป็นเสน่ห์ ของการคุยกับคู่ค้าลูกค้าหัวหน้าจะมีคนเมตตานะครับช่วงนี้เหมือนกับเมตตามหาเสน่ห์อยู่กับตัวเราเองนะครับฉะนั้น เราก็ใช้เออตัวเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะฮะ ช่วงนี้คุยแบบอลุ่มอร่วยนะครับดาวศุกร์โคจรในเรือนดาวพฤหัสเวลาคุยอะไรก็ตามในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องต่างๆพยายามคุยให้มีมีหลักการ คุยอย่าเล่นเยอะนะฮะ แล้วก็เวลาคุยก็ อันนี้ตามดาวนะดาวศุกร์ในเรือนดาวพฤหัสดาวพฤหัสมันดาวแห่งครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่แปลว่าคุยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะฉะนั้นสไตล์การคุยเพื่อให้ความสำเร็จนี่มันต้องมีหลักฐานเอกสารหรือมีอะไรที่เป็นองค์ประกอบนะครับในเนื้อหางานที่จะต้องคุยแล้วขอให้ใครช่วยเหลือเป็นพิเศษนะฮะถ้าค้าขาย ช่วงนี้ก็ คุยถึงคุณสมบัติของสินค้าของเรานะครับเอาแบบเต็มที่ได้ครับอะไรที่เป็นมุมเกร็ดอะไรที่เราอยากบอกบอกได้หมดนะฮะโอเคนะหลักๆผมให้โฟกัสเรื่องเงินกับงานนะครับมันมีอะไรดีๆแน่ๆนะฮะการเข้าสังคมเด่นมากนะครับแต่สิ่งที่ยังเหนื่อยใจอยู่ก็คือ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือลูกน้องนะครับช่วงนี้อาจจะดื้อๆซนๆแก่นๆ หรืออาจจะ เหมือนกับไม่ได้ใจบ้างนะฮะแหมสั่งอย่างได้อย่างหรือสั่งแล้วแบบเอาหูทนลมอะไรเงี้ยคือก็ไป หาวิธีคุยกันเอานะครับไม่ใช่แบบใช้วิธีเดิม แล้วเขาก็ไม่ฟังแล้วก็แค่ใช้วิธีเดิมอีกไม่ได้เราก็ต้องมีกุศโลบายในการ ใช้งานนะครับโอเคนะหรือว่าทัศน์ในการใช้งานนะครับนี่ฮะคือสิ่งที่เราโฟกัสเราจะได้ มีอะไรที่ดีๆในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ ดาวเกี่ยวกับความรักก็เด่นนะฮะช่วงนี้พอจะไหว้วานให้แฟนช่วยหรือมีข่าวดีๆอะไรเกี่ยวกับคนที่รักได้นะครับสำคัญช่วงสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ได้ซื้อของที่ถูกใจถ้าติดขัดเรื่องเงินจะมีเงินเข้าให้สบายใจได้นะฮะหรือช่องทางการเงินมีช่องทางไหนในชีวิตเราบ้าง ช่วงนี้นะครับถ้ามีจ็อบพิเศษก็รับได้ก็รับหรือทำได้ก็ทำหรือถ้ามีโอกาสจะหาวิธีวางแผนชีวิตในอนาคตเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานใหม่ๆ ก็ปูทางหรือเริ่มต้นหรือเสาะหาข้อมูลในช่วงสัปดาห์นี้มันจะมี เรียกว่าข่าวดีๆนะฮะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับโอ้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ต้องโฟกัสนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะเรื่องดีๆทั้งนั้นนะดูแล้ว มันก็ยังเหนื่อยตามปกติเหมือนเดิมนะครับเขาเรื่องดีคือเราต้องไปทำ และผลสำเร็จมาแต่อุปสรรคต่างๆรายวันมันเจอตามปกติอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ สวัสดีครับ